นั้นนั้นไป
ถ้าถ้าแบบสมมติเราแบบจะไปนั้นใช่ไหมเราต้องออกขวา ต้อง ต้องออกขวาถ้าเราจะไปขวาบน
มันอยู่ทางบ้าน
จากจากทางบ้านใช่ไหม อืมไปอะไรกันนะ จะไปบ้านแรกไหมล่ะที่ว่าเต็งว่าเต็งเต็งจะไปเอา fingerprint ด้วยนะ
ไป
ไม่อ้อมเหรอ
ออกออก
อ้อมเช็คดูอ้อมให้ทั่ว
ออก จากภูเขาไอ้นี่ก่อน
อ่าอ้อมไปอ้อมไปอ้อมแบบอ้อมขวาแล้ว
เพราะเราต้องทัวร์ให้รอบเลย
อ่าตานำเลย
ดอกสัตว์เอ้ย
ไปลองนู้นเหรอ
ยังไงเต็นเต็นเดิม
สไลด์ลงไปได้ไหม <chuckles>
อย่าอย่าอย่าครับคานลงเข้าไป
ทำพักพิงก็เปล่า
อืมทำมาเป็น
อืมทำพักพิง
ตอนนี้พวกกูเคยมาละ
มีของอะไรไหม
นี่นี่ไง โอ้ย
เอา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 
โดนไฟทับเลย
อืม
ตัวละ ภาษาเป็นแบบสี่เหลี่ยมไปซะละ ก็ ดีนะยังจำปุ่มมา
กระดูกหมด
ทำข้างหน้า
ไปทำเที่ยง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 ไม่มีบ้านอ่ะ
การ์ดน้ำเงินการ์ดน้ำเงินการ์ดน้ำเงิน มาตีกันอยู่คนละเผ่า
ใช่ใช่ใช่
มันมีไอตัวตัวไอ้นี่ด้วย
เกมนี้ อืม
สองหัวอะ
ของหัว
แตกหนึ่ง
แค่แฝดเหรอ
แต่เอ้ยแฝดแฝดสองตัวเลย
เออใช่ <chuckles> ไม่ไหว
แตกสองไหมอีกรอบ
หลังเข้า หลังเข้า
อีกรอบ ดูหลังกันหน่อยเด้อ อืม ตายตายสองเลย มีตัวหน้าหน้าหมีอยู่ด้วยนะ
เอาหนังก่อน
เก็บคอสโบนะ กระสุนมันยิงหายาก
พี่ปี๊ไปยัง โอ้โหเธอ
แล้วก็นี่ตัวนี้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 
เธอ ไอ หน้า หน้ากี
หน้าหมีดีกว่าหน้าหมี หน้าหมี ลากยาว
เหี้ยยิง ไม่โดนเลย
ลบหน่อยลบหน่อย
แต่แต่ละเธอหน้าไม้ไป แร่เลย
เกาะกระดูกไปหมดแล้วโอ้ย นี่จะบอกตรงนี้น่าจะขุดได้ รอบรอบนี่นี่ เออมันขึ้นมาแล้วนี่วะ สามสี่ห้าหก
ไม่ใช่มันอยู่แถวนี้
ตรงนี้อันที่มันขุดได้ปะ
ไปหก
อะไรนะ
มันขึ้นมาแล้วบอกลงศพมันขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มันมีอยู่แล้วแต่ไอ้ที่ขุดอยู่ตรงไหน
สั่งให้เควินทำอะไรอ่ะตัดไม้เหรอ
บอก บอกให้มันเคลียร์พื้นเคลียร์พื้นที่ อยู่แถวไหนวะ แถวนี้นี่แหละ
เนี่ยมุมนี้แหละ
นี่นี่นี่มันน่ะมันอะรูป ขึ้นรูปขั้วอยู่นี่เห็นไหม
โอเค
เออเออเออ
อืม
บังเกอร์
หิมะมันปกคลุมหมด
อืม
เห็นไหมอะไรเนี่ย เดี๋ยวเช็คหลังก่อน อ่ามีอีกด้วยข้างหลังเนี่ย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณให้
อืม มันมามาแล้วมาแล้ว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 ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
อ่ะ
กูเลยกูเลยไล่อยู่ไล่อยู่ เฮ้ยตัวใหญ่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 
อ่ะเอาเลยเลยทะเลาะกันเลย
อุ้ย
ตัวนี้มันขุดไม่ได้
นี่ไงนี่ไงเริ่มเริ่มเห็นปูแล้วเธอบังเกอร์จริงด้วย
อืม
บล็อกเป็นเหรอบล็อกเป็นเหรอ
ไปละ
มากด เอา
อืม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ maintenance
อืม
นั่นแปลว่าอะไร
maintenance B เอ่อก่อสร้างจุดก่อสร้าง B
ตายยากจังวะ
เออ ไปเด้อตะ
ไปเด้อ
พิฆาต
ไปเด้อตะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมีเสียงข้างล่างด้วย
ขอได้คีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ด เราได้คีย์การ์ดจากตรงนี้ไหมไม่ได้เนาะ
นะ
แค่มาอันนั้นเฉย
ยังเพิ่งเพิ่งเพิ่ง เอาแล้ว
ติดแล้วอ้าวถึงแล้ว
อะ มาถูกไหม
เออแล้วทำนี่แหละ
เออ
โอ้อย่างนาน
ไปไป สีเขียวนะจำไว้นะ
เราดิ่งไปเลยจ้า
ใช่
สไลด์ได้ไหมเนี่ยขี้เกียจเดินเว้ย
เดี๋ยวเอา ซี โฟ หยอดได้ไหมเพื่อนเพื่อนเหยียบไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่เป็นไร
อุ้ยตัวเนี้ยหน้าหีก็มีโทษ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  ตัวหน้าหมี ต้อนรับเลยเหรอจ๊ะไอ้หนู มีกี่ตัววะเดี๋ยวปลาแฟร์ก่อน ส่วนพ่อไก่
แล้วฉันนั่งมาเหรอ
ใช่ ไม่ได้ผลเท่าไหร่ เลย
รีบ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 โมรีบโม ไอ้หนูไอ้หนู
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันมันเป็นร่องลึกวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออร่องลึก
โมก่อน
เออ
หึ
สวยละ
เชิญมาเล่นกอล์ฟที่นี้หรือเปล่าเกาะแห่งนี้ แล้วก็ทดลองไปด้วยเลย พวกคนรวยก็กลายเป็นผีดิบเฮ้ เอ๊ะทำไมขึ้นยากจังวะ
ใช่เป็นเน็ต โอ้นี่เป็นแบบ
เนาะ
ตอนนี้คีย์การ์ดสีน้ำเงินว่ะ
อะไรวะ
เรายังไม่ได้เลย
อ๋อ เขารู้ทางไปอยู่ เขารู้ทางไปเอาอยู่
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ขอเลื่อยหน่อย
นี่ไงเธอมาเร็ว เธอมาเร็ว เขาเปิดได้แล้วนี่
เดี๋ยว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 
เพราะว่าเขา
เดี๋ยวเก็บกีตาร์ได้ไหม
เพราะว่าเขามีอยู่แล้วนะ
ไม่ได้
เขาเขาก็มีนี่หว่า
ใช่
อ๋อตรงนี้ก็ปลดได้
ทำไมเธอไม่เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นฝั่งนี้ก่อน
เขาเปิดประตูอันนี้หมดแล้วอ่ะ
โอเคเปิดเปิดอะไรตรงนี้
แถวนี้มันมีเลื่อยอยู่ด้วยหาเอา
มีโต๊ะพนันนี่หว่าใช่ไหม ใช่มีโต๊ะพนันตัง
เลื่อยอยู่แถวนี้แหละ
อุ้ยไปหมดเลย
ยังไม่มีกระสุนปืน
โอ้คุ้ม คุ้มสุดละที่ที่ที่ตรงนี้นี่ อ่ากีตาร์เออรูดเลย
มีเจอเลื่อยไหม
ยังไม่เจอเลย
ปิ้น มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เต็ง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 
รวยรวย
ไม่รวยจังเลยตรงนั้น
โน้ต ต้นเลเวลดิจิตอล
ไหนแล้วเลื่อยยังไม่มีเลย
ต้นลีฟ
เงินมันเอาไปทำอะไร ขอกระสุนปืน
เงินไม่หมด เรากลับไปเราต้องมีเงิน
โอ้อันนี้คือ อ๋ออันนี้ทางไป ทาง ทางไหนเนี่ย
นี่ไงคีย์การ์ดนี่ไงได้แล้วได้แล้วคีย์การ์ด
ไหน
คีย์การ์ดสีม่วงนี่เนี่ยของของไอ้ลุงของไอ้ลุง
เดี๋ยวกลับไปเอาก่อน
มาเร็วมาเร็ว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  เออสำรวจกันให้หมดอะ สำรวจ
สิ่งเยอะคุณ เนียนๆกดแท็บไปเลย
บ้านทำอะไรได้เรือยนต์
เรือยนต์อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
ตัดต้นไม้
อ๋อ บ้านมีน้ำมันหมดไหม
ตัดต้นไม้หรืออะไรไม่รู้อะ
มันไหนมีน้ำมันหมดไหม
ใช้ถ่านใช้แบตเตอรี่ปะ
ใช้ถ่าน
เงี้ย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 
เฮ้ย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 เสียงอะไร
หมดใจไง ไป
เดี๋ยวมาอีกก่อน
ไปอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็มี
เออ
เอ้า
นี่เกาะแห้งยิงน้อยๆอยู่
แล้วไปยืนอะไรอยู่ใต้เท้า ไอ้เราก็จะลองความแรงอะนะ
ไม่ยำก่อนนะ
จะเลื่อยหลังไปเลยสิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ตามเลย
ใช้ใช้สมุไรวะ ไอ้คาตานะ
อืม
พิฆาต
อือหือ
แล้วใช่ไหม
อืม
ตอนนี้มันทางไปต่อแล้วนี่ งั้นกลับก่อนกลับก่อน
อืม
ตอนนี้ยัง ไปทางออก ออกได้แล้ว โอเคกลับบ้านทีนี้ กลับบ้านเรารักเราอยู่ ไหนดูดิโผล่ไหนวะ โอ้ไกลอยู่เนี่ย บ้านเราอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
อันนั้นฟองแบบเนี้ย เราทำกับเป็นกำแพงอ่ะ เราจะใช้ไม้น้อยลงไหม มันจะทำได้เร็วขึ้นไหม
ใช่
มันทำได้ไหมลองดูไหม ไม่ต้องเอาไม้วงกลมไม้วงกลมมันเปลืองอ่ะ
แบบตอกไม้ระวังเหรอ
ใช่เป็นแผ่นๆแบนๆอะได้ไหม
ลองดู ลองดูสิใช่ไหม ฟังฟังได้ไหมครับ
มันต้องทำเสาอีกอะถ้าจะเอา
ต้องทำเสาอีกอ่ะ
เสากลาง
เสาอีก อ่ะ ลองดู ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ยิงไม่พักเลยเนี่ย
ไม่ได้
ล่า
โกดัง
ล่าสุดกินน้ำไม่ได้ ดิ้งไปแล้วนะ โอ้ น้ำน้ำในกระติกหมดนี่หว่าว่าทำไมกินไม่ได้ เนี่ยมันวางไม่ได้วางวางไม้ตรงนี้ไม่ได้
แล้วไม่ได้ก็ ก็ ทำขยายออกไปตรงนี้
ครับ แก้ปัญหาเลย
ไอตัวเด็กแล้ว
เอ๊ะ
แอมโซซอด้วง
เอาอู้เลยไหม
สตรอเบอรี่ได้ไหม
มาเร็วเควินมามามาได้เวลาใช้ละ
ใช้เควินเอาไม้มากองตรงเนี้ยจะได้ไม่ต้องเดินไกล
เกต
อืม
อ่าลองดอกเฮีย ไปเอามา
อืม ขนไม้นี่แบบเหนื่อยเหนื่อยเร็วอยู่นะ แบบหิวข้าวเร็วนะเออว่ะเพิ่งแบบเพิ่งสังเกตเดินทั้งวันไม่เป็นไรพอแบบพอยกไม้เยอะๆอย่างเงี้ย เฮ้ยบางครั้งมันไปด้านกลางไงวะ เออ
พี่หนูหนู
โอ้โห พอแบบมีปืนนี่ห้าวเลยนะ
ให้เลย ปืนนะ
อันนี้ขั้นห้องเลยขั้นห้อง
อ๋ออันนี้ไว้แขวนเหรอ
ขั้นห้อง
อืมทำชั้นสองได้ด้วยเดี๋ยวไปทำ
เดี๋ยวแล้วนะ เดี๋ยวลองวางหน้าต่างก่อนมีไหมหน้าหน้าต่าง
หน้าต่างไม่มีเราเจาะเองไงเราต้องเจาะเองหน้าต่างอ่ะ
หน้าต่าง ไปใช่ไหม
ใช่แล้วเราไอ้นี่ไม้ขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาขวานเจาะ
โอ้โห ที่นั่งพัก รู้ว่า โอ้โหมันถือช็อตกันดีกว่า
เออให้ไปเลย ใช้ยิงยิงได้เรื่อยๆเนี่ยยังไม่ได้เติมกระสุนเลยเนี่ยรู้ว่ากระสุนหายไปแล้ววะ
ใช่ไหม
เฮ้ยยังอยู่อยู่สี่นัด
โอ้เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนชุดได้ก่อน สวย
ชุดนั้นแหละชุดชุดบันนี่นี่
ชุดนี้แหละสวยละ จะบอกมันคลีนนะเออ บักเคเนี่ย หายหมดเลยนะ สามปีไม่อะไรหมดเลย
ก็แล้วตรงนี้ทำยังไงดีวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตรงที่มันใส่ไม้ไม่ได้ ก็ต้องเอาออกนะ
รู้นะ
เออลองเอาออก